สวัสดีครับ graphic ในแก้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำ กล้วยกันนะครับ จะฝึกการใช้ Mesh Tool นะครับ จะมาลองรีวิวกันสักเล็กน้อยครับ คราวนี้ไปที่ผมจะเอารูปกล้วยเข้ามาครับ ไปที่ไฟล์นะครับ การนำเข้ามาก็ paste นะครับ การ paste ไฟล์นะครับ ครับ ผมก็เลือกรูปกล้วยผมนะครับ ตัวนี้ paste เข้ามา รูปนี่ผมถ่ายเองเมื่อกลางวันนี้นะครับ ก็จะมาลองทำให้ดูนะครับ ครับรูปกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะฝึกการใช้ Mesh Tool ก่อนอื่นคราวนี้เราก็จะต้องการ trace รูปตัวกล้วยใช่ไหมครับ ผมก็ นี่ก่อนเลย ล็อกไว้ นะครับ แล้วก็สร้างอีก layer หนึ่งโดยกดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างอีก layer หนึ่งขออีก layer นึงเป็นสีแดงแหละ โอเคละ คราวนี้ผมจะต้องการใช้ Mesh Tool สร้างขึ้นมา แต่ก่อนอื่นที่ผมจะใช้ Mesh Tool Mesh Tool คือตัวนี้นะครับ ตัวซ้ายมือเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้ตัวสี่เหลี่ยม สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน ครับผมก็จะเป็นแผ่นสีขาวขอบดำนะครับ เพราะตัวนี้ผมไม่เอาขอบแล้วกัน นะครับ ก็จะเอาขอบออกไป คราวนี้ วิธีการใช้ Mesh Tool นะครับ สังเกตว่า ตอนนี้จะมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ Mesh Tool ก็คือเหมือนการสร้างโครงตะข่าย 3D นะครับ เหมือนเป็นวัตถุสามมิติเล็กน้อย สร้าง Mesh ขึ้นมา คราวนี้เรากดไปที่ตัว Mesh Tool ตัวนี้ครับ เพื่อแบ่ง เส้นหรือลายให้มันมีมากขึ้น เหมือนการแบ่ง Subdivision ในพวกโปรแกรม 3D ต่างๆ คราวนี้พอเรา สังเกตว่าจะมีจุดเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีลายเพิ่มขึ้น แล้วก็มีแขนตัวบังคับจุดด้วยนะครับ บังคับเส้น คราวนี้ผมจะทำการซูมเข้าไปนะครับ กด Ctrl บวก เข้าไปนะครับ แล้วทำการเลื่อนจุดเพื่อให้มันแมชกับตัวกล้วยนะครับ นี่ผมจะทำให้ดูเฉพาะตัวส่วน สีเหลืองครับ เพราะว่ามีเวลามีค่อนข้างจำกัด คราวนี้วิธีการเลื่อนจุดก็จะไปที่ ใช้ลูกศรสีขาวตัวนี้ ทำการปรับเปลี่ยนจุดนะครับ คราวนี้ผมก็ ไปที่ตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามีจุดสีขาวกับจุดสีแดง จุดสีแดงคือจุดที่เลือกแล้ว จุดสีขาวคือที่ยังไม่ได้เลือกนะครับ คราวนี้ผมก็เลือกเฉพาะจุดนี้ก็จะเป็นสีแดงจุดจุดเดียว ส่วนจุดอื่นไม่ได้เลือกก็จะเป็นสีขาว การเลือกเพิ่มก็คือกดชิปไปนะครับ ก็จะเลือกหลายๆจุดเพิ่มพร้อมกัน แต่ในกรณีนี้ผมจะทำทีเดียวก็คือค่อยๆทำทีละจุด คราวนี้ก็ผมก็จะเอาจุดนี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน เพื่อง่ายๆนะครับ ส่วนจุดที่2ไว้ตรงประมาณนี้ ก็ใช้ ดึงขามันออกมาเพื่อปรับให้โค้งได้ curve ส่วนจุดตรงนี้ก็ สังเกตว่าตัวนี้มันจะเป็น solid อยู่ เราปรับ opacity เดี๋ยว เราคลิกที่ object นะครับ เอาลูกศรดำเลือกที่ object ปุ๊บ ปรับ opacity ให้เหลือสัก0ก่อน เพราะเราจะไม่อยากให้เห็น แต่โครงตะข่ายโครงเส้นมันนะครับ คราวนี้ก็ เลื่อนจุดไปเรื่อยก่อน ลองไล่ๆจุดดูก่อนนะครับ ผมจะลองวาง จุดตะข่ายไว้ก่อน สักเล็กน้อย เดี๋ยวแล้วไง จะลองทำต่อดู ปึ๊บ ปรับให้มันโค้งก็ดึงแขนมันนะครับ เหมือนเราปรับตอนใช้ปากกาปรับ ให้มันพอดีนะครับ ก็เกินเกินนิดเกินหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาให้มันเป็นรูปได้รูปทรงกล้วยก็พอแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วในการรีวิวตัวนี้นะครับ สังเกตว่าพอเราขยับตรงนี้เส้นนั้นขยับไปด้วย ให้เราเอาเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ไปที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ เราเลือกตัว convert anchor point to นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ มันจะขยับแขนเดียว ขาเดียวเห็นไหมครับ แบบนี้จะควบคุมมันง่ายกว่า อุ้ย แล้วเราก็ขยับเป็นสีขาวแล้วกัน เลือกเป็นสีขาวเพื่อขยับจุดนะครับ ตัวนี้ก็ไว้ตรงกลาง ส่วนเส้นตรงนี้ก็ต้องเคิร์ฟตาม ลักษณะรูปทรงกล้วยจริงก็จะเป็นแบบนี้ อาจจะดูยากสักเล็กน้อย แต่จริงๆก็ต้องฝึกฝนเล็กๆน้อยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ต้องโค้งแบบนี้ใช่ไหมครับ ตาม curve ของกล้วยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ก็ด้วย มองไม่ชัดก็ซูมเข้าไป เนี่ยครับ ก็จะโค้งก็จะค่อนข้างพอดี ส่วนตรงนี้ขาดไปใช่ไหมครับ ดูมันขาดไป เดี๋ยวเราจะเพิ่มจุดเพิ่มเส้นไว้ นะครับ วันนี้วิธีการเพิ่มนะครับ ก็ใช้ Mesh Tool นะครับ กดลงไปอีกทีหนึ่ง กดไปตามเส้นนะครับ ตามจุด ตามเส้นตรงนี้ครับ นี่ก็จะผมจะเพิ่มตรงนี้ เราควรเริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับ อันนี้เส้น อันนี้แนวนอนก็มีบ้างแล้ว อย่าเพิ่มเยอะนะครับ ถ้าเพิ่มแล้ว เยอะเกินก็ สมควรที่จะ undo นะครับ กด Ctrl Z นี้เราก็เพิ่มไปอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อะไรทำนองนี้นะครับ เราก็ใช้อาศัยการเลื่อนจุด เพื่อ ปรับ curve ให้มันดูสมดุลกัน มันต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นวิธีของผมเอง แต่ผมก็ไม่ทราบว่าคนอื่นจะทำยังไง ถ้ามี ไอเดียใหม่ๆ หรือว่า ในการทำก็โพสต์ไว้ในเว็บบอร์ดได้เลยนะครับ เพื่อแชร์ความรู้กัน แล้วผมก็จะเอามา ทำเป็นรีวิวให้แบบนี้เหมือนกันเพื่อทุกคน จะได้รู้เหมือนกันหมดครับ ก็พยายามปรับจุดให้ โอเคที่สุด นะครับ นี่ก็มาปรับตรงนี้ ให้มันดูโค้งสักเล็กน้อย ส่วนจุดตรงนี้ก็เลยมานี่ ครับ ก็จะดูโค้งเรียบร้อยเล็กหนึ่ง ในงานนี้อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แต่ เราก็ต้องใช้เวลากับมันอยู่กับมันบ้างพอสมควร ไม่โดนครับอันนี้ ต้องการขยับขาเดียวก็ใช้ตัวนี้เอา อันนี้บางอันมีจุดเกินก็เอาปากกาลบเนี่ยครับ ลบออกไปจุดตรงนี้ ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะ มันน่าจะลบได้นะครับ มันน่าจะมีวิธีลบของมัน เดี๋ยวผมลองดู นี่ลบหมดเลย <laughs> ซะงั้น ไม่ใช่ละ เนี่ย ก็ถ้ามีจุดเกินมาก็ไม่ต้องสนใจละกัน ก็ลองดูเนี่ยครับ ผมกำลังพยายามไล่ curve มันอยู่นะครับ เพื่อให้มันตัว จริงมันจะสามารถจะลบจุดได้นะครับ มันไม่ได้ยาก เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันทีหลังลองดูนะครับ อันนี้ก็พยายามขยับให้มันใกล้เคียงมากที่สุด อึ๊บ สมมติคราวนี้เราเหมือนจะได้รูปทรงที่ค่อนข้าง ถูกใจแล้วครับ ก็มา ดูกันที่ การใส่สีนะครับ คราวนี้ ผมจะลอง ลากตัว แบบที่เราสเก็ตขึ้นมานะครับ ลากออกมา ปรับ opacity เป็นเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มทำการใส่สีนะครับ การใส่สีผมก็ใช้การดูดเอาง่ายๆ การใส่สีใน Mesh Tool ครับมันก็เลือกเป็นจุดๆนะครับ สมมติจุดนี้ ผมจะใส่สีเขียวตัวนี้ให้ ผมก็เอา Eyedropper ตัวนี้นะครับ ดูดเลยปืด ตรงบริเวณตรงนี้ด้วย ก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ดูดสีมันมานะครับ Eyedropper ก็ตัว I ครับ กดตัว I มันก็เป็น Eyedropper ดูด เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ผมก็จะไล่ดูดขึ้นมา ค่อยๆทำ ตัวนี้ก็ประมาณตรงนี้ โอ้ กดผิดซะแล้ว <laughs> กดจี๊บขึ้นมา เนี่ยครับ แล้วก็กดตัว Eyedropper มาดูดสีตรงกลางประมาณนี้ เราพยายามไล่ไปก่อน คราวนี้ ค่อยๆไล่จากสีโดยรวมแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเราจะค่อยมาลงดีเทลกัน ค่อยๆเพิ่มนะครับ เนี่ยครับ ได้สีโดยรวมแล้ว เดี๋ยว ทำตรงหัวท้ายนิดนึง ตรงนี้ ส่วน shortcut ของไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นตัว V นะครับ ตัวเลือกเนี่ยครับ คือตัว V นะครับ ตอนนี้การเลือกจุด แต่ถ้าลูกศรสีขาวเนี่ยครับ เป็นตัว A เรากดลงไปดูก็จะเห็นครับ A กับ I ครับ ก็ลองสลับการใช้งานดู อันนี้ I ครับ ดูดสีนี้ A นะครับ เลือกจุดปั๊บ I เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน A นะครับ เดี๋ยวชิปด้วย กด I ค่อยๆเริ่มมันขึ้นมาทีละนิดทีละนิด อันนี้ผมก็ จะเริ่มใส่สีไปเรื่อยๆก็ลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรยาก ตัวนี้จุดนี้ผมอาจจะใส่สีน้ำตาลไปเพื่อ ให้มันดูเป็นแบบนั้น แต่สีมันยังเยอะอยู่ ส่วนด้านท้ายนี่สีก็จะออกแบบ สว่างสว่างนิดนึงแบบนี้ ตัวนี้ สีนี้ นะครับ ก็จะได้รูปทรงกล้วยขึ้นมาใกล้เคียงแต่มันยังดูกลมไม่ดูเป็นเหลี่ยม มีเหลี่ยมสันเล็กน้อยเหมือนในแบบนะครับวิธีการทำก็เราก็ต้องเพิ่ม segment หรือเพิ่มเส้นลายตรงนี้นะครับเพื่อให้มันเกิดสันขึ้นมาแล้วเราการใส่สีใหม่นะครับ นี่ผมก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ย เพิ่มกดตรงนี้ไปครับเพิ่มนะเห็นไหมครับก็จะเป็นการเพิ่มตรงนี้ก็จะมีสันผมก็จะเพิ่ม ขึ้นมาผมก็จะเพิ่มนี้ โดยตัวผมแล้วผมก็จะเพิ่มตรงนี้2จุด ตรงนี้จุดหนึ่ง จริงข้างบนมันก็มีสันนะครับก็ต้องลองดู ลองดูกัน คราวนี้ผมก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สีจะใกล้เคียงกันมากก็ ถ้าใครทำไม่ได้ละเอียดกว่านี้ก็โอเคเนี่ยครับเห็นไหมครับเริ่มมาละ แล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ต้องอาศัยการฝึกสักเล็กน้อยครับแล้วก็ปรับเส้นให้มัน เข้า curve สักเล็กน้อยครับ ตัวนี้ด้วย1 2เอาตัวข้างล่างก่อนละกัน ผมก็จะดูดสีที่ค่อนข้างดูใกล้เคียงมา ลองดูครับ ลองดูกับสักตั้ง ลองทำแล้วเอามาอวดกันด้วย เพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียและก็ การทำงานนะครับ ว่าเราทำโอ้ยเดี๋ยวภาพหลุดครับ เล็กน้อยนะครับส่วนโค้งข้างบนนี้ก็จะมีสันอยู่เล็กน้อยตรงนี้เหมือนตรงนี้ ก็ผมก็จะเลือกตรงนี้ การที่ผมเพิ่มเส้นไว้ตรงข้างบนตรงนี้ครับคือไม่ให้สีมันลามไปถึงตรงนั้นก็หยุดมันจะหยุดแค่อยู่ตรง ระหว่างนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้ กล้วยนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆตรงนี้สีมันต้องเข้มกว่านี้ ใช่ไหม ลองดูครับ ประมาณแบบนี้นะครับก็ลองดูลองเล่นดูกัน ตอนนี้ผมก็จะเพิ่ม ซูมเข้าไปนิดหนึ่งในบริเวณนี้ มันจะมีจุดหลายอันมากเลย มองไม่ค่อยชัดก็ต้องซูมเอา นะครับ แล้วก็ เราอย่าไปแบ่งจนเยอะจนเกินไปครับ เพราะว่ามันจะทำให้ลำบากมากขึ้น อ๋อ อย่างนี้ไม่สวยครับ สีผิด ในส่วนอื่นนี่ก็ต้องลองหัดทำดูครับ ไล่สีดู ประมาณนี้อยู่ เดี๋ยวเพื่อความละเอียดอีกสักเล็กน้อย แต่ละจุดมันสามารถใส่ได้1สีนะครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ส่วนตัวนี้ก็ผมจะใส่ ตรงนี้มันไม่ได้สีสว่างขนาดนี้ก็ อุ้ย เริ่มหลุดแล้ว กดตัว I ดูมาดูตรงนี้ซะ ตรงนี้ก็ดูดตรงนั้น ตรงนั้นดูดตรงนี้ ตรงนี้ดูดตรงนั้นไปเรื่อย มันไม่มีอะไรยากหรอกครับ ขึ้นอยู่การฝึกฝน ผมก็ยังต้องฝึกต่อไปเรื่อยเหมือนกันครับ ก็ค่อนข้างดูใกล้เคียงกับความเป็นจริง อาจจะตรงส่วนหัวนี่อาจจะต้อง ลงดีเทลอีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะเลื่อนเข้าไปใกล้ๆแล้วกัน เพื่อดูให้มันชัดเจนกว่านี้ ตัวนี้ สีเข้มหน่อย ปึ๊บ อันนี้ เข้มนิดนึง ตัวนี้ ก็อีกหน่อยนึง จริงเอาแถวนี้มาใช้ได้ก็ดีนะครับ ค่อนข้างดูเป็นรูปทรง แต่นี่อาจจะเพี้ยนๆบ้าง ก็ ลองปรับดูนะครับ ลองปรับเล่นกับมันดู ผมทำมาก็ให้มัน พอใกล้เคียงที่สุด อะไรทำนองนี้ นะครับ ก็จะดูค่อนข้างใกล้เคียง ส่วนดีเทลเราก็ต้องค่อยๆนั่งเก็บนั่งทำไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไงลองฝึกฝนแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ลอง โพสต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ